สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอแสดงความเสียใจ นายแพทย์ชลน่านสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ขอแสดงความเสียใจ นายแพทย์ชลน่านยกเลิกปฏิบัติภารกิจสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า พ่อใจสีแก้วบิดาของนายแพทย์ชลน่านสีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ถึงแก่กรรมอย่างสงบ เมื่อช่วงค่ำวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาสิริรวมอายุ 92 ปี โดยครอบครัวได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพ ณ วัดบ้านนาสา อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ทั้งนี้จะมีพิธีสวดอภิธรรมเวลา 19:30 น.ณ วัดบ้านนาสา อำเภอเวียงสา และพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2566 ณ สุสานบ้านนาสา อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน โดยล่าสุดนายแพทย์ชลน่านได้มีการยกเลิกปฏิบัติภารกิจงานต่างๆ และเดินทางกลับไปที่จังหวัดน่านแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ